สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้องวานะคะ อีกเช่นเคยเลยในช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องวาก็อยู่ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ อีกเช่นเคยเลย วันนี้นะคะน้องวาก็มีรถนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะกำลังมองหารถราคาถูกนะคะ เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะ ต้องเป็นตัวนี้เลย Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า S Limited นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมของปี สองพันสิบ เลย ก็รถตัวนี้นะคะ ประมาณ สิบ ปีได้เนาะ สิบ กว่าปีนะคะ เลขไมล์ของเขาเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคานะคะบอกเลยพี่ๆทุกคนนะคะ สามารถจับต้องได้แน่นอนนะ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆนะคะ ของยาริสตัวนี้กันเลย เรามาเริ่มทางด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นโคม multi-reflector นะคะ หลอดไส้ธรรมดานะคะ ตัวนี้โคมนะคะใสๆเลย ไม่มีตารายงานนะคะ ไม่มีเหลืองแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะ ทางด้านล่างของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ คู่ล่างอีกหนึ่งคู่เลย พร้อมกับสเกิร์ตหน้านะคะ ตกแต่งให้ด้วย ทางกระจังหน้านะคะ ได้เป็นโฉมนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย เป็นหน้าแบนนะคะตรงกลางนะคะ แบรนด์โตโยต้าชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะ มาที่ฝากระโปรงนะคะ อาจจะมีรอยนะคะ ขีดข่วนบ้างนะคะ เล็กน้อยเลย ตามที่เราใช้งานนะคะ หรือว่าเจ้าของเก่านะคะ ใช้งานเนาะ ตรงนี้นะคะ กระจกนะคะ แท้ทุกบานแน่นอนนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะคะ ป้ายภาษีอยู่นะคะ นี่ ถัดมานะคะ มาที่ตัวล้อกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กนะคะ สี่รูนะคะล้อแม็กสวยๆเลย ได้เป็นยางของมิชลินนะคะ ตัวนี้ได้เป็นอ่าซีรีส์ยางนะคะ ของเขาคือ หนึ่งแปดห้า นะคะ หกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ สิบห้า เป็นยางปี สิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ เก้า เลย นี่ยางนะ สวยๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ มาเป็นเบ้าโช้คนะ ถือว่าสภาพดีเลยนะ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นต่อมานะคะ เรามาดูที่กระจกมองข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นกระจกมองข้างระบบพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูที่คิ้วกันสาดกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คิ้วกันสาดยาวไปถึงทางด้านหลังของตัวรถเลย ที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำเลย ต่อมาเรามาดูทางด้านหลังของตัวรถกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีสปอยเลอร์นะคะ ทางด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตกแต่งถัดลงมานะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่ อ่า ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยนะคะ ได้โฉมแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังเลยนะคะ ตกแต่งให้กับพี่ๆนะคะ ที่จะซื้อคันนี้เนาะ ถัดมานะคะ เรามาดูห้องผู้โดยสารของทางด้านหลังตัวรถกันบ้างเลย ห้องผู้โดยสารทางด้านหลังค่ะ อาจจะดูอ่าแคบไปนิดนึงนะคะ แต่นั่งได้สบายนะ เหมือนเดิมเลย ตัวนี้นะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ นี่สามารถพับเบาะได้นะคะทับพับลงมาอย่างนี้นะคะ ได้เลยโอเคนะคะ ตัวนี้นะมีถาดรองยางให้แล้วนะคะ นี่เรียบร้อย แล้วก็มี มียางสำรองเครื่องมือแม่แรงให้แล้วนะคะ ถือว่าถ้าพี่ๆคนไหนได้ไปคันนี้คันนี้ไปนะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ บรรจุ สัมภาระได้เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าพับเบาะตัวนี้ออกไปเนาะ ตัวนี้นะคะ ก็มี อ่ากระเป๋าจิงโจ้นะคะ อยู่ทางด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถแขวนของนะคะได้ด้วย นี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะระบบไฟฟ้านะคะ ปกติเลยนะคะ ระบบไฟปกตินะคะ โอเคเลย ต่อมานะคะ คันนี้จะได้คุมโทนนะคะ เป็นสีดำเลยนะคะ ทั้งคัน ให้ความอ่าหรูหรานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะมาดูคอนโซลกลางนะอ่ะคอนโซลด้านบนนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตกแต่งได้โอเค อยู่ตรงหน้าปัดนะคะ อยู่ตรงกลาง ตัวนี้นะคะสามารถสามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เลยนะคะ วิทยุแอร์ปรับนะคะ แบบหมุนเลย เกียร์นะคะ ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นแอร์วงกลมนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ของตัวรถนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำนะคะ ได้นิดหน่อยเลย ทั้งที่พักแขนนะคะ เป็นสภาพอ่าเป็นทรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะนี่ เป็นผ้าเนาะอ่ะเรามาดู นี่กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้นิดหน่อยถ่ายเอกสารหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลย ถือว่าพวงมาลัยนะคะไม่มีปีไม่มีแตกเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ นี่แผ่นให้ดูเลยนะคะ ถือว่าตัวนี้นะคะ โอเคเลย ใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในราคานี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางห้องเครื่องของเรากันบ้างเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูทางห้องเครื่องของเรากันบ้างเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะของ Toyota เครื่องสี่สูบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะเดี๋ยวเรามาดูน็อตทามแก้มสายกันบ้างเลยนะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีเลย เม็ดอาร์คนะคะ ตรงเบ้าโช้คเรียงสวยเลยนะคะ นี่ทางห้องเครื่องนะคะ สะอาดเลยนะทางไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ ห้องเครื่องอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ หรือว่าของเหลวใดๆนะคะ เปื้อนเปื้อนเลยนี่ หรือว่าโอเคเลยนะคะ อันนี้เม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คทางด้านขวานะคะ ถือว่าเรียงสวย นะน็อตตามซอกนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะสนใจสามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้แน่นอนนะคะ เรามีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆทุกคนแน่นอน ถามว่าอาชีพไหนนะออกได้นะคะ ตอนนี้ก็เกือบออกได้เกือบทุกอาชีพเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ แบงก์รองรับแน่นอนนะคะ วันนี้นะฟังแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ